ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar วันนี้เราจะได้สัมผัสประสบการณ์หลังพวงมาลัยของ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 ปี 2026 ที่แข็งแกร่ง และประณีตรถยนต์ที่ยังคงสานต่อตำนาน พร้อมนำเสนอลูกเล่นใหม่ๆ หากคุณกำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์ที่ทนทานใช้งานได้ทั้งการทำงานและการพักผ่อน คุณอาจจะอยากลองสัมผัสคันนี้เพราะ V-Cross ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่มันคือรถที่โดดเด่นสะดุดตา ตั้งแต่แรกเห็น D-Max V-Cross มอบรูปลักษณ์ที่ดุดันและแข็งแกร่ง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น และเส้นสายตัวถังที่หนาเติมมอบความดุดันและความทันสมัย ส่วนรุ่นปี 2026 ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์อันแข็งแกร่งของ D-Max ไว้อย่างครบถ้วนรูปลักษณ์ที่ยกสูงชิ้นส่วนสีดำสนิท และยาง all-terrain เติมเต็มรูปลักษณ์ให้สมบูรณ์แบบมอบออร่าแห่งการขับขี่ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะในเมืองหรือบนเส้นทางบนภูเขา เมื่อก้าวเข้าไปภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงคุณภาพห้องโดยสาร ที่พัฒนาขึ้นอย่างมาก Isuzu ให้ความสำคัญกับเสียงตอบรับจากผู้ใช้อย่างจริงจัง และภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหรา และออกแบบมาเพื่อการใช้งาน โดยเฉพาะเบาะหนังเทียมวัสดุสัมผัสนุ่มบนพื้นผิวหลัก และแผงหน้าปัดที่ดูสะอาดตายิ่งขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วตอบสนองฉับไวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอยแผงหน้าปัดดิจิทัลคมชัดใช้งานได้จริง และมอบสัมผัสแห่งเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับประสบการณ์การขับขี่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับหรือผู้โดยสารห้องโดยสารนี้ ให้ความรู้สึกที่เหนือชั้นกว่าห้องโดยสารที่เน้นการใช้งานทั่วไปในอดีต แต่มาพูดถึงเรื่องขุมพลังกันบ้างใต้ฝากระโปรง D-Max V-Cross ปี 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในหลายตลาด แต่ในบางตลาดเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตรที่ทรงพลังกว่าก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจหากคุณต้องการความแรงที่มากขึ้นแรงบิดที่หนักแน่นเพียงพอต่อการลากจูงไต่เขาหรือบรรทุกของหนักเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดยังคงความนุ่มนวลและคาดเดาได้แม้จะไม่ใช่เกียร์ที่เร็วที่สุดในวงการแต่ก็ทำงานได้ราบรื่นไร้ปัญหานอกจากนี้ ยังมีตัวเลือกเกียร์ธรรมดาสำหรับ ผู้ที่ยังคงชอบการเชื่อมต่อทางกลไกแบบนี้ จุดเด่นของ V-Cross คือความสามารถในการขับเคลื่อน4ล้อระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ตอบสนองฉับไวนั้นง่ายดายเพียงแค่หมุนปุ่ม และมาพร้อมกับเฟืองท้ายแบบล็อกสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดที่หนักหน่วงยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางกรวดโคลน หรือพื้นผิวที่ไม่เรียบ D-Max ยังคงรักษาความนิ่ง และทำให้คุณรู้สึกมั่นใจขณะอยู่หลังพวงมาลัยช่วงล่างได้รับการปรับปรุงเล็กน้อยสำหรับปี 2026 มอบความสะดวกสบายมากขึ้นบนทางหลวง โดยไม่ลดทอนเสถียรภาพการขับขี่แบบออฟโรด การขับขี่ในชีวิตประจำวันได้รับการปรับปรุงอย่างน่าประหลาดใจสำหรับรถกระบะฉนวนกันเสียง ได้รับการปรับปรุงคุณภาพการขับขี่ ได้รับการควบคุมที่ดีขึ้น และพวงมาลัยแม้จะยังค่อนข้างหนักแต่ก็ให้การตอบสนองที่ดีมันไม่ได้พยายามจะเป็น SUV ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดี มันยังคงยึดมั่นในหลักฐานเดิมแต่กลับทำให้การใช้ชีวิต ในแต่ละวันง่ายขึ้นไม่ว่าคุณจะกำลังเดินทางไปทำงานทำธุระหรือมุ่งหน้าไปยัง